สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน NewZ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด AirDrop กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า AirDrop รอบนี้จะได้ Heavy บ้างหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเปิด AirDrop กันเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวกิจกรรม NewZ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยไม่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ หาเวลาว่างอาจจะสิ้นเดือนนี้นะครับนะ สิงหานั่นแหละ หรือไม่ก็กลางเดือนสิงหานะครับ เดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมแบบว่าให้ลงมาแบบว่าลงมาเล่นในเซิร์ฟผม เดี๋ยวผมจะทำเซิร์ฟอีเวนต์แบบสัก50คน100คนอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรางวัลมีแจก AirDrop แจกกล่องแจก skin อะไรอย่างงี้นะครับนะ แบบว่าเอาระเบิดไล่ปลาเอาหน้าไม้ระเบิดไล่ยิงอะไรอย่างงี้นะ ตอนแรกคือแบบถ้าเซิร์ฟนี้มันมี Rocket Launcher มี RPG เนี่ยจะดีมากเลยนะ เอาไล่ยิงเนี้ยน่าจะมันนะทำเหมือนแบบกิจกรรมเซิร์ฟไทยสมัยก่อนนะครับนะ ก็เล็งๆไว้อยู่ว่าเดี๋ยวจะทำกิจกรรมแนวๆนี้แหละ หาผู้รอดชีวิตสักหนึ่งคนแล้วก็แจกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แบบ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับ ตอนนี้ก็คือรอสปอนเซอร์ เดี๋ยวให้ dev จัดการเรื่องของรางวัลเราก็เดี๋ยวผมหาเวลาว่างนะครับ จะมา stream ทำคลิปอย่างว่าแหละ ถ้าเกิดมีเวลานะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปิด AirDrop กันชิวๆ เปิดเลยเรื่อยๆนะครับนะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ผมว่าของดีๆก็มีเยอะ ของเหี้ยๆก็เยอะเหมือนกันนะครับ AirDrop เหมือนเดิม ช่วงนี้ Heavy ออกยากมากนะครับ rate การออกเหมือนเขาปรับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ว่ามันปรับอะไรยังไงหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวผมทำการเปิด AirDrop ไปเรื่อยๆก่อน ชิปเซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทย เซิร์ฟเอเชียนะครับ ที่มันคล้ายๆเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟสยาม เซิร์ฟเถื่อนสยามก็เดี๋ยวทำให้สัปดาห์ละคลิปอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เซิร์ฟเอเชียสัก2คลิป เซิร์ฟสยามสักคลิปหนึ่งต่ออาทิตย์เงี้ย ปนกับ NewZ นะ มันจะได้แบบ 3 เกม ตอนนี้มี3เซิร์ฟ แบบว่าหมุนเวียนอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวแบบ มีอะไรให้ดูบ้าง จะได้ไม่เบื่อ เดี๋ยว battle เดี๋ยวเปิดกล่อง เดี๋ยวเซิร์ฟเถื่อน เดี๋ยวยิงบอส อะไรอย่างงี้ ดักฟาร์ม เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะทำ แต่ช่วงนี้คือยังไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็เลย ยังไม่ได้ไปดักนะ ก็อยากจะไปดักมากๆเลยแหละ สำหรับดักฟาร์มนะ เห็นขอกันมาเยอะว่า พี่ดักฟาร์มหน่อย โอเค เดี๋ยวถ้าพี่มีเวลาพี่ไปดักให้นะครับ ดักฟาร์มนะ โอเค เราเปิดก่อน กล่อง 250 GC โอ้ 1971 เป็น SP ที่ผมยังไม่มี ผมใช้เลย 1971 โอ้ ซื้อก่อนเท่จัด SP 1971 ว่ะ ทำไมมันเป็น 1971 ไม่รู้นะ เอ๊ะ มันสวยอยู่นะ พูดถึง เฮ้ย เอาเรื่องนะ ผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราคาของ สักเท่าไหร่นะครับนะ เอาอยากเปิดกล่องไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันนะครับนะ เปิดทั้งหมดก็13ลำ โอเคเจไดก่อนแล้วกันนะครับ Twin Rainbow Twin Rainbow เอเลียน OVS โอ้โหหมวก มียัง โอเคหมวกจะไม่มี M9 SY SY NYNX นี่คือเปิดมา Heavy ตัวเดียว ผมไม่รู้ว่าจะมาแบบว่าเปิดกล่องอะไรยังไงนะครับเปิด AirDrop ไปเลยง่ายๆนะครับนะ ทำเป็นแบบคอนเทนต์ง่ายๆทำสบายๆดูกันชิวๆอู้อันนี้ตัวแบบโคตรแรของดีบอกเลย Twin Turbo Lambo ORPK ยังไม่มีก็กดใช้เลยนะ โอเค โมโต โมโตเฮลเมส สวยอยู่นะ ดาบ ฟาร์มาร์ เพื่อนๆคนไหนก็สอบถามได้นะครับสำหรับ NewZ นะ ว่าเอ้ยพี่ใกล้จะมีเดี๋ยวกิจกรรมก็โพลิสตำรวจไม่น่าจะนานหรือเปล่า แต่เดฟบอกไม่น่านาน ผมไม่รู้จะเชื่อมันได้หรือเปล่านะ MC โอ้ SP นี่ยังไม่มี คือเราสะสม SP อ่ะ ตอนนี้ก็หลายอย่างแล้วอ่ะ โอ้โห อันสั้นนิดเดียว เปิดเลยมา ปั๊บกระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม ผมเปิดกล่องอะไร อันนี้เป็น Ultimate พวกฮีลิกพวก คือเมื่อก่อนผมได้กระเป๋าแบบ เอ้ยอะไรนะ ผมเปิดไอ้กล่องเนี้ย มันจะได้แบบพวกของดีๆเยอะมากเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลยเดียว โอ้ กล่องโคมเพิ่งจะเห็น ให้ตายเถอะโรบิน คัสตอมจ้า โห อันสั้นเรนโบว์มียังไม่มี กดเรียนไปก็ไม่ได้ใช้ กดใช้ไปก็ไม่ได้เรียน โอเคหมดละ เปิดล่องหนโอ้โห ผมรุ้นล่องหนมากเลยนะเพราะกล่องอย่างเงี้ยแต่มันไม่เคย drop เลย FN โอ้โหไฟฉาย3อันติดไหม คนเปิด AirDrop แบบซื้อมาเปิดบ้างนี่คือคงร้องไห้นะถ้าเกิดว่าเปิดได้แบบผม โอ้ MI โอ้ Heavy MLG ผมไม่รู้ราคาเอ้ยแต่มันก็ถือว่าเป็น Heavy นะ หมวก Plus มายังหมดยัง เดี๋ยวรอก่อน หมดแล้วแหละเหลือลำหนึ่งลอยอยู่ เฮฟวี่โคมไหม โอ้ โอ้ ทำใหม่เหรอ รู้สึกว่าสวยขึ้นนะ โอ้โห2อันนะครับผม เอเลี่ยนเนี่ยไม่ drop อะไรดีๆเลยเนาะ โอ้โหปืนเหี้ยอะไรเนี่ย SRG โอ้กล่องหานี่ อย่าไปหาเปิดนะครับ มาสดะสวยอยู่นะ โอซิก โอซิก SVD แฮร์ริบิทเอามาทำไมเนี่ย ดาบ ซิกครับผม VS อย่าบอกนะเฮฟวี่ตัวเดียวอะ OTS ครับผม น่าจะใช่เฮฟวี่ตัวเดียว ไม่มีอะไรดีๆ M1 ปืนตะปูเอามาทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทูด้วยเด้อบ๊ายบายครับผม